สวัสดีครับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆมีฝากเพื่อนๆ FC อย่างสม่ำเสมอ คลิปนี้พอดีมีน้องๆสอบถามผมว่าพี่ ไก่พี่เนี่ย ให้กินอาหารอะไรยังไงทำไมลอยดีจังนะครับลอยมาตรฐานจังนะครับมีวิธีการให้อาหารยังไงเลี้ยงดูยังไงผมอยากได้ไก่ที่มันลอยดีๆ แน่นอนนะเพื่อนไก่ที่ลอยดีเนี่ยมันก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะแต่สมมุติว่าเราเพาะออกมาแล้วเนี่ยมันเล็กนะครับ2 1 2 2หรือไม่ก็บางทีมัน3โล4 3โล5อย่างเงี้ยนะฮะ บางคนเพาะออกมาก็อกยานนะครับบางคนเพาะออกมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับพี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมผมอยากเพาะไก่ออกมาให้มันได้รอยดีๆนะฮะรอยที่ตรงตามที่เขาต้องการนะครับที่เขาเล่นกันพวก2 5 2 6 2 7เนี่ยให้ได้เยอะๆที่สุดเนี่ยทำยังไงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปเนี้ย มาแนะนำนะครับมาแนะนำ ว่าเราจะมีวิธีการทำยังไงให้อาหารอะไรยังไงนะครับ สำหรับน้องๆมือใหม่คนไหนที่กำลังที่จะเริ่มเพาะไก่เนี่ยนะฮะต้องฟังนะครับถือว่าเป็นความรู้ดีๆนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันว่ามีอะไรบ้างนะอย่างแรกนะเพื่อนข้อแรกสำคัญที่สุด ถ้าเพื่อนๆอยากให้ไก่ของเพื่อนเนี่ยออกมาลอยดีลอยมาตรฐานนะฮะ เรื่องพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เนี่ยสำคัญมาก นะฮะพ่อพันธุ์เนี่ยอย่าให้ต่ำกว่า2.5 กิโล แล้วก็อย่าให้เกินนะฮะอย่าให้เกิน3กิโล3 3กิโล4นะครับ3โล3 3โล4เนี่ย มันจะใหญ่เกินนะครับลูกออกมาเนี่ยมันเป็นไก่หนุ่มมันจะ3โลอัพมันจะหลุดไซส์ง่ายนะฮะ ไซส์ที่ดีที่สุดเนี่ยอย่าให้เกินเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ3โล1 3โล2หรือว่าอยู่ประมาณ2 5 2 6 2 7 2 8ไล่ลำดับขึ้นไป นะฮะส่วนตัวเมีย ก็ให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ1โล9ถึง2โลแต่น้ำหนักเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่องค์ประกอบ ที่จริงนะแม่ไก่เนี่ย เราดูที่รอยมัน ดูที่รอยมันดูจับสวยหรือเปล่าอกยานหรือเปล่านะฮะ พ่อพันธุ์ รอยดีหรือเปล่าอกยานหรือเปล่าแข้งขาดีเป็นหน่อหรือเปล่านะครับเราต้องคัดอย่างละเอียดอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องเสียเวลาปีหนึ่ง ถ้าพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์เราเนี่ย รอยไม่ดีจับไม่สวยเนี่ย แน่นอนลูกออกมาต้องมีแน่นอนที่จะ รอยไม่ดีจับไม่สวยเหมือนพ่อเหมือนแม่เขาโอกาสมีไปได้สูง ถึงแม้กระทั่งพ่อรอยดีแม่รอยดีเนี่ยลูกออกมาบางตัวก็ยัง รอยไม่ดีก็มีนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าไก่เนี่ย มันออกลูกเยอะนะครับแล้วก็อัตราการได้ไก่สมบูรณ์เนี่ย มันก็ขึ้นกับพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับพ่อแม่พันธุ์เนี่ยต้องสำคัญมากอันดับหนึ่งนะเพื่อนรอยเนี่ยต้องสำคัญมากนะครับเพื่อนๆคัดเลยนะครับคัดพ่อไก่ที่รอยดีผมก็แนะนำประมาณนี้ครับ อย่าเกิน3โล2 3โล3มากนะครับให้มันอยู่สักประมาณ25ขึ้นไปนะครับ26 27 28 29เนี่ยกำลังดีนะครับผมจ่ายลูกออกมาเนี่ยเป็นไก่หนุ่มจะอยู่ที่ประมาณ2โล5จับชั่งดู2โล5นี่กำลังดีเลยนะพอเราเลี้ยงไปมันก็จะขึ้นเป็น26 27ถ่ายค้นมาเป็น28ก็ยังเล่นได้นะครับรอยดีก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับอันนี้ข้อแรกนะครับอันนี้ข้อแรกก็คือเรื่องของการคัดสรรพ่อแม่พันธุ์ ข้อที่2น้องถามผมมาว่าให้กินอาหารยังไงเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ลอยดีเนี่ย แต่การให้อาหารไม่ดี ไม่มีการดูแลที่ดีเนี่ยปล่อยปละละเลยให้เขาหากินเองเนี่ยมันก็ไงมันก็ไม่โต นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเนี่ย แรกเกิดเนี่ยสำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกในหลายคลิปที่ผมแนะนำไปนะก็คือลูกไก่แรกเกิดเนี่ยให้กินอาหารไก่ที่มีโปรตีน ไม่ต่ำกว่า 20% ให้กินเดือนหนึ่งเลยก็ได้นะครับปกติผมกิน 2-3 อาทิตย์แต่ว่าใครให้กินสักเดือนหนึ่งก็ได้นะครับพอเข้าสู่เดือนที่2เนี่ยให้ลดโปรตีนลง ให้เหลือโปรตีนอยู่แค่ประมาณ 18% ก็พอแล้วนะครับเป็นอาหารไก่นะฮะแนะนำว่าเป็นอาหารไก่นะอาหารหมูอะไรพวกเนี้ยถามว่าใช้เอามาใช้กับไก่ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะอ้วนเกินไป อาหารไก่จะดีที่สุดสำหรับไก่ อาหารไก่ก็เหมาะสำหรับไก่อาหารหมูก็เหมาะสำหรับหมูนะครับอาหารวัวก็เหมาะสำหรับวัว เพราะฉะนั้นถ้าใครหาซื้อไม่ได้จริงๆก็ค่อยปรับเปลี่ยนกันไปนะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้อาหารไก่ นะฮะ ช่วง 1 เดือนเนี่ย ช่วงแรกเกิดถึง1 เดือนให้กินโปรตีน20ช่วงเข้าสู่เดือนที่2ให้กินโปรตีน18นะครับ18ให้กินไปถึง3 เดือนถึง4 เดือนนะครับหลังจาก4 เดือนไปแล้วให้งด ให้งดเพราะว่าไก่4 เดือนเนี่ยจะต้องปล่อยฝูงละ ปล่อยฝูง อาหารไก่4 เดือน5 เดือนคืออะไรข้าวเปลือก นะครับข้าวเปลือกอย่างเดียวเลยเช้าก็ข้าวเปลือกเย็นก็ข้าวเปลือกถามว่าเอ้ากินแต่ข้าวเปลือกอย่างเดียวมันจะโตไหมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆมีบริเวณเหมือนผมเนี่ยด้านข้างผมเนี่ย มันจะเป็นยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย พวกแมลงพวกหนอนอะไรจะเยอะมากแล้วเราแทบไม่ต้องไปให้หัวอาหารเขาเลยให้แต่ข้าวเปลือกอย่างเดียวพอนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เลี้ยงไก่ตอนนี้ลองสังเกตดูนะฮะช่วงฝนตกเนี่ย ช่วงหน้าฝนเนี่ยไก่ของเพื่อนเนี่ยจะโตสมบูรณ์สวยเพราะว่ามันมีอาหารตามธรรมชาติค่อนข้างเยอะพวกมดพวกแมลงไส้เดือน อะไรพวกเนี้ยเขาไปจิกกินนั่นคือโปรตีนของเขาเองเขาหากินเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่มีพื้นที่น้อยเนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะฮะสำหรับใครที่แบบมีคอกเล็กๆเนี่ยเราเลี้ยงแต่เกิดจนโตอย่างนั้นเนี่ยจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับหา เศษหญ้าเศษผักนะครับมาให้เขาเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาการดูแลใช้การดูแลค่อนข้างที่จะดีมากนะครับใครที่มีพื้นที่อย่างเงี้ย แต่สำหรับคนที่มี พื้นที่เยอะอยู่แล้วเนี่ยแทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องหาอะไรเขาให้ข้าวเปลือกเช้าเย็นก็พอนะครับอันนี้คือข้อที่2นะครับคือการให้อาหารนะครับจนนู่นแหละให้ข้าวเปลือกไปจนถึง 7-8 เดือนนะครับจนเราจับมาขังนู่นแหละทีนี้ข้อที่3นะครับข้อที่3นั่นคือเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่ที่เราปล่อยไก่นะครับถ้าเรามีพื้นที่ดีเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเราแทบไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามากแต่ถ้าเรามีพื้นที่เล็กอย่างเงี้ย เราก็ต้องหาอาหารหาอะไรให้เขากินนะครับ ไก่ของเพื่อนๆเนี่ยจะลอยดีขนาดไหนนะฮะ จะให้อาหารดีเป็นพิเศษขนาดไหนเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับในการเกื้อหนุนกันในการที่จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยมันโตขึ้นมาตามสายพันธุ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีทั้ง3อย่างที่ผมบอกนะครับมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ลอยดี มีการให้อาหารที่ถูกต้อง แล้วก็มีบริเวณให้เขานะครับ รับรองว่าไก่ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเจริญเติบโตสมส่วนนะครับ เป็นไก่ที่พอโตขึ้นมาเนี่ยก็ได้ร่องได้รอยนะครับ ไม่หลุดไซส์นะฮะ ทีเนี้ยถามว่ามันจะมีไหมถ้าเกิดเราทำแบบนี้แล้วมันจะมียังมีตัวที่หลุดไซส์มันมีแน่นอนครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย อย่างสมมุติว่ามีไก่ตัวผู้อยู่5ตัวเนี่ย บางตัวเนี่ยมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะแคะแกนแต่เล็กไม่โตแต่เล็กบ้างมันก็มีนะครับ มันก็เป็นตามธรรมชาติของเขาไป ไม่ใช่ว่า5ตัวโอ้โตสวยทุกตัวอย่างเงี้ย นะฮะมันก็ต้องมีบ้างครับตัวที่หลุดไซส์แต่ถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมบอกคัดสรรตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยรับรองว่าไก่ของเพื่อนๆเนี่ยโตขึ้นมาได้ร่องได้รอยสมส่วนแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเค อันนี้ก็คือทั้ง3ข้อนะครับที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ